เลี้ยงข้าวนกเอี้ยง มากินเยอะแยะเลย ดีมาก ขอบคุณนกที่มากินนะ ทำให้เรามีโอกาสได้สร้างบุญ แม้ไม่มาก ก็ดีใจอยู่ ขอความเป็นสุข จงบังเกิดแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย แม้มีทุกข์ก็ขอให้ได้สุข แม้มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้ทำต่อนกทั้งหลาย ก็โปรดให้อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
นกเอี้ยงที่นี่เยอะมาก กลัวเหมือนกันว่าคนจะมายิงมันเหมือนกันครับ
ข้าวเหนียวคลุกน้ำตาลแดงอืม ไม่ชัดเท่าไหร่
สงสัยนกจะชอบข้าวคลุกน้ำตาล มากินเยอะกว่าทุกครั้งเลย
สาธุอนุโมทามิครับ